อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับเพื่อนที่คนไทยนิยมในประเทศออสเตรเลียกันนะครับเพื่อนเว็บไซต์นั้นก็คือนะครับไม่ใช่เว็บของต่างชาติแต่เป็นเว็บของคนไทยเว็บนั้นก็คือเว็บนาตุ๋ย .com นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เรียกว่านะครับไม่รู้อะไรเลยนะครับหรือเรียกว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรในหัวเลยหรือยังไม่มีคำตอบจากใครเลยก็ตามนะครับวันนี้นะครับท่านเพื่อนดูคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนคลิปอื่นอาจจะได้ความฮาแต่คลิปนี้ได้ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับเว็บที่คนไทยส่วนใหญ่จะนิยมนะครับเพื่อนในประเทศออสเตรเลียนะครับก็คือเว็บนาตุ๋ย .com.au นะครับเพื่อนสะกดยังไงนะครับ W 3 ตัว dot นะครับ natui นะครับแล้วก็ .com แล้วก็ .au นะครับเพื่อนซึ่งเป็นเว็บของน้าตุ๋ยซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารชาติไทยที่มี10 กว่าสาขานะครับไม่ทราบตอนนี้นะครับน้าตุ๋ยน่าจะมีมากกว่า10แล้วมั้งตอนที่สมัยผมอยู่ก็10 กว่าแล้วนะครับตอนนี้นะคง20นะครับขอให้น้าตุ๋ยเจริญเจริญนะครับซึ่งว่าน้าตุ๋ยเนี่ยทำเว็บนี้มาเพื่อคนไทยจริงๆเลยนะครับเว็บนี้เกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับเพื่อเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าเพื่อนๆคิดว่าเว็บนี้อาจจะไม่มีประโยชน์แต่ผมบอกก่อนนะครับเพื่อนว่าเว็บนี้นะครับสามารถทำให้ชีวิตของเพื่อนๆง่ายในพริบตาเดียวเองเลยนะครับเรามาดูข้างในเว็บไซต์กันนะครับเพื่อนว่านะครับเว็บน้าตุ๋ยเนี่ยสามารถช่วยให้ชีวิตของเพื่อนๆง่ายอย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียหรือกำลังจะไปนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะหาอะไรครับเพื่อนๆอันดับหนึ่งเลยนะครับหาบ้านอันดับ2หางานนะครับส่วนเรื่องหาคู่รักนะครับเดี๋ยวเพื่อนไปก่อนนะครับได้เจอคู่รักแน่นอนนะครับเพื่อน <laughs> นะครับเรามาดูกันเลยนะครับท่านเพื่อนจะหานะครับบ้านก่อนหาบ้านนะครับเพื่อนเพื่อนก็เข้าไปที่ เว็บน้าตุ๋ยนะครับแล้วเพื่อนๆก็กดดูนะครับแล้วเขาก็จะมีนะครับคนที่เรียกว่าประกาศหาคนเช่านะครับเพื่อมาแชร์ค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเลือกเป็น living room second room master room ก็อยู่ที่งบประมาณในกระเป๋าของเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปกด classify นะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าคอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องหาบ้านนะครับหรือหาที่พักนะครับเพื่อนๆนี่นะครับต่อไปล่ะนะครับท่านเพื่อนอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแล้วใช่ไหมครับหลายๆคนก็อาจจะแบบได้ค่าใช้จ่ายจากที่บ้านไปแต่ถ้าบางคนนะครับอยากทำงานเพื่อหารายได้เพิ่มเติมนะครับเว็บนี้นะครับก็ตอบโจทย์เพื่อนๆในเรื่องของงานเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะครับท่านเพื่อนนะครับอยากทำร้านอาหารไทยนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูให้นะครับอันนี้นะครับก็เขียนว่ารับสมัครนะครับผัดหรือแกงอองเท 1-2 วันนะครับแล้วก็เย็นนะครับความหมายก็คือรับผู้ช่วยนะครับทำงานได้ 1-2 วันนะครับในช่วงเย็นค่าแรงอยู่ที่110 เหรียญ เยอะมากเลยครับเพื่อนๆเราต้องไปดูข้อมูลก่อนนะครับว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเขาจ่ายตั้ง110เหรียญนะครับเราจิ้มเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆเราจะไปดูข้อมูลกันนะครับว่าเขาให้เงินเยอะขนาดนี้เขาต้องการอะไรจากเราหรือต้องการประสบการณ์อะไรจากเรากันบ้างนะครับเพื่อนเขาคงไม่ได้ให้เงินเพื่อนๆเยอะขนาดนี้แน่นอนนะครับงานมันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเรามาดูข้อมูลกันเลยนะครับเพื่อนๆผมจิ้มไปแล้วนะครับเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองจิ้มตามผมก็ได้นะครับเผื่อจะเป็นงานที่เพื่อนๆมองหาอยู่นะครับโอ้โห นะครับข้อมูลนะครับเพื่อนที่เขาเขียนไว้นะครับรับสมัครพนักงาน2ตำแหน่งเนี่ยโอ้จ่าย110เหรียญ2ตำแหน่งเหรออย่าเพิ่งเรามาดูกันนะครับ รับสมัครมือผัดชิปเย็น120เหรียญหูจ่ายดีมากเลยนะครับเพื่อน ว้าวมือแกงหรืออองเท110เหรียญ โอ้ยได้เงินเยอะจังได้เงินเยอะก็จะอาจารย์เดวิดใช้ชีวิตอยู่ก่อนนะครับทำงานจันทร์อังคารหรืออังคาร1วันนะครับ ทำงานน้อยแต่ได้เงินเยอะนะครับเรามาดูเริ่มงาน เนี่ยมาลุ้นกันนะครับ 16.45 หูเข้างานเกือบ5โมงเย็นเลิกงาน 3 ทุ่มครึ่งโอ้โหเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหเราได้ตั้ง120เหรียญแล้วนะครับทำงานช่วงนะครับก่อน5โมงเย็น15นาทีเองนะครับเลิก 3 ทุ่มครึ่งนะครับ5 6 7 8 9 หูเพื่อนๆทำงาน4ชั่วโมงครึ่งนะครับไม่ถึง5ชั่วโมงเราได้เงินตั้ง120เหรียญแล้ว หูทำไมจ่ายเยอะจังเรามาดูดีเทลกันก่อนนะครับเพื่อน ร้านนี้จ่ายดีมากร้านอะไรเนี่ยอยากไปอยู่แล้วเพื่อนๆอยากไปอยู่ไหมครับแต่ดูก่อนนะมีรถรับส่งขึ้นรถในเมืองก่อน 3 โมงครึ่งอ๋อน่าจะอยู่ไกลนะครับเพื่อนสังเกตเลยว่าเขามารับเรา 3 โมงครึ่งแต่เริ่มงานนะครับก่อน 5 โมงแปลว่าต้องอยู่นอกเมืองไกลแน่นอนนะครับหรือใครจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆก็ได้นะครับเพื่อนจะได้ประหยัดค่าเดินทางหรือประหยัดเวลานะครับทำงานที่นิวพอร์ต2106เพื่อนๆไปดูกันนะครับว่า Newport 2106 อยู่ตรงไหนนะครับแต่ถ้าเพื่อนสนใจนะครับเขาทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วนะครับ ถ้าสนใจข้อความนี้นะครับเบอร์โทร 042 125 8126 ไม่ใช่ใบหวยหรือเบอร์ในประเทศไทยนะครับเพื่อนคือเบอร์ที่ติดต่อในประเทศออสเตรเลียเห็นไหมครับเพื่อนๆว่าเว็บของน้าตุ๋ยน่าสนใจและมีประโยชน์อย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียก็จะใช้เว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนเราก็มาแชร์เว็บไซต์นะครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับเปิดร้านกาแฟ หรือไปใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลียนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดตามผมเดวิดทางช่องทาง Center Frank ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ หรือเข้ามาพูดคุยกับผมก็ได้นะครับ ที่ร้านของผมนะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ เบอร์ 0633249452 นะครับ เป็นเบอร์มือถือและไลน์นะครับ เพื่อนๆก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครับเดวิดลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ